เลขโค้ดหนึ่งหกแปดครับผมเลข สวัสดีครับมือใหม่หัดส่องนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่วงแอบส่องนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูรายการปิดกล่องลูกค้านะครับผมกับเลแสนล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับว่าลูกค้าได้เนื้ออะไรไปนะ ดูกันเลยครับผมบอกได้คำเดียวว่าเส้นนี้ทีเด็ดมากนะครับสำหรับท่านที่ชอบช่วงแอบส่องนะผมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาแอบส่องแอบดูรายการปิดของลูกค้าเรื่อยๆนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผม เป็นเนื้อ สาม เค นะครับเป็นเนื้อ สาม เค นะสายชุบแบล็คโรเดียมนะครับผมสวยงามมากๆนะครับแต่ทีเด็ดของเส้นนี้ที่มันเด็ดกว่าเนื้อนะครับมันอยู่ที่เลขโค้ดครับกับเลขโค้ดหนึ่งหกแปดเดี๋ยวผมจะพามาส่องชัดๆตามไปดูกันเลยครับอ่าสำหรับเนื้อ สาม เค เส้นนี้นะครับผมเนื้อ สาม เค สายชุบแบล็คโรเดียมนะครับเลทแสนล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมทีเด็ดเส้นนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่เนื้อนะครับไม่ได้อยู่เพียงแค่เนื้ออย่างเดียวนะครับทีเด็ดเส้นนี้มันอยู่ตรงเลขโค้ดด้วยนะครับผมตามมาดูกันชัดๆเลยครับผมกับสุดยอดของเลขโค้ดนะครับผม สุดยอดของเลขโค้ดเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับผมชัดๆนะครับ เลขโค้ดหนึ่งหกแปดครับเลขโค้ดหนึ่งหกแปดถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดเลขโค้ดแล้วนะครับผมโอ้โหเส้นนี้นะครับลูกค้าปิดไปได้นะครับผมถือว่าทั่วมากๆเลยนะครับผมเส้นนี้นะครับผมโอ้สุดยอดครับ